คลิปวิดีโอนี้นะคะถือเป็นคลิปพิเศษค่ะเราก็จะมาอธิบายกันให้ทราบนะคะว่าลัคนาราศีใดที่ได้รับผลด้านดีๆจากการโคจรโยกย้ายของดาวพระอังคารค่ะซึ่งดาวพระอังคารได้ทำการย้ายเมื่อวันที่ 4 ธันวาคม ปี 2564 แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ 16 มกราคม ปี 2565 นะคะ สมัยได้ทำการคัดมาทั้งหมด 3 ลัคนาราศีด้วยกันค่ะและไม่ได้หมายความว่าลัคนาราศีอื่นๆจะไม่ดีนะมีจุดที่ดีเช่นเดียวกันค่ะเพียงแต่สมัยจะคัดมาลัคนาราศีใดที่โดดเด่นลัคนาราศีใดที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดนั่นเองนะคะเรามาเช็คไปพร้อมๆกันเลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 เมษายนจนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมโดยประมาณค่ะโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าทำไมนะคะในจังหวะที่ดาวพระอังคารทำการโคจรโยกย้ายราศีคุณถึงได้รับอิทธิพลด้านดีและมีความโดดเด่นมากค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะต้องบอกเลยว่าดาวพระอังคารนั้นถือเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวของคุณนะคะเรียกได้ว่าได้รับอิทธิพลโดยตรงจากดาวพระอังคารเลยถือว่าเป็นเจ้าภาพหลักเลยก็ว่าได้นะคะดาวพระอังคารเนี่ยได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีพิจิกและได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะคะยังไม่พอเท่านั้นดาวพระอังคารยังทำมุมเล็งกันกับดาวพระราหูด้วยสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็มีค่ะเพราะเล็งกันกับดาวพระราหูสิ่งที่ดีๆก็มีเกิดขึ้นเช่นเดียวกันค่ะขอเจาะลึกไปสักนิดนึงนะคะดาวพระอังคารถือเป็นดาวธาตุลมค่ะดาวพระราหูเองก็ถือเป็นดาวธาตุลมเมื่อมาทำมุมเล็งกันแบบนี้อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อารมณ์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหุนหันพลันแล่นนะคะอารมณ์แปรปรวนง่ายประมาณนี้แล้วก็การที่ดาวพระอังคารเล็งกันกับดาวพระราหูจะต้องระมัดระวังในเรื่องของความรักความใคร่ความสัมพันธ์ด้วยนะคะอาจจะมีปัญหาจุกจิกใจเข้ามารบกวนนั่นเองค่ะแต่สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะสมัยต้องบอกเลยว่าข่าวดีสำหรับตัวคุณก็มีเช่นเดียวกันนะคะคนที่ทำงานไกล คนที่ทำงานต่างบ้านต่างถิ่น คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่บ้านเกิดของตัวเองประมาณนี้จะมีมุมที่ดีเข้ามา จะมีโอกาสที่ดีเข้ามา คุณจะมีการพัฒนา มีการก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่การงาน ใครที่เป็นนักเรียนนักศึกษาอยู่ก็จะมีเกณฑ์ดี มีเกณฑ์สำเร็จในเรื่องของการเรียนการศึกษา ชาวลัคนาราศีเมษจะมีความขยันมากยิ่งขึ้น จะมีแรงมีพลังและมีความกระตือรือร้นมากยิ่งขึ้นค่ะใครที่ทำงานอยู่กับบ้านเกิดของตัวเอง อยู่กับที่ไม่ได้เดินทางไปไหน ไม่ได้ขยับเนื้อขยับตัว อาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำให้คุณเสียเงิน อันนี้ขอเตือนกันไว้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุณได้ยินได้ฟังแบบนี้ พยายามเปลี่ยนสถานที่หน่อย เดินทางออกไปข้างนอกหน่อยนะคะ หรือถ้าหัวหน้างานหรือผู้บังคับบัญชา มีโครงการที่จะต้องไปอบรมสัมมนา คุณลองอาสาไปอบรม อาสาไปสัมมนา หรืออาสาไปพบปะลูกค้าแบบนี้ จะฟื้นฟูแล้วก็จะช่วยเสริมดวงชะตาได้นั่นเองค่ะ หลายสิ่งหลายอย่างสำหรับชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ลงตัวลงรอยมากยิ่งขึ้น ขยับดีขึ้นนะคะ เพียงแต่คุณจะต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ และคำพูดคำจาอย่างที่สมัยบอกไปนะคะ การลงตัวตรงนี้มันอาจจะมาจากการประสานงาน การที่มันเข้าที่เข้าทางหรือขยับดีขึ้นตรงนี้ มันอาจจะมาจากการทำงานร่วมกันเป็นทีม ร่วมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นการพบปะเจอผู้คนของชาวลัคนาราศีเมษในครั้งนี้จะต้องเป็นไปอย่างเรียบร้อยดี ไม่มีปากเสียง ไม่มีการทะเลาะวิวาทนะคะ หลีกเลี่ยงอารมณ์ขุ่นข้องหมองใจต่างๆ จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันราบรื่นนั่นเองค่ะ อีกประการหนึ่งสำหรับชาวเมษนะคะ ถ้าคุณอยากจะหยิบจะจับจะทำอะไรในช่วงนี้ต้องรีบเร่งนะ เพราะดาวพระอังคารเดินเสิร์ชค่ะ คำว่าเดินเสิร์ชแปลว่าเดินเร็วโคจรเร็วเดินไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นคุณมีแผน คุณวางแผน คุณคิด คุณอยากจะทำอะไร คุณอยากจะลงมือทำอะไร ให้รีบลงมือทำค่ะ หลายๆคนบอกว่ายังไม่พร้อมเลย ไม่มีอะไรที่มันจะต้องพร้อมหรือจะต้องเพอร์เฟกต์สมบูรณ์แล้วค่อยลงมือทำแบบนั้นไม่มีอยู่จริงนะ เริ่มตั้งแต่ที่ยังไม่พร้อมนี่แหละค่ะ เจอปัญหาตรงไหนก็ค่อยๆแก้ มันจะมีเกณฑ์ราบรื่นและจะหาทางออกได้ในที่สุดนะคะ ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเองก็ยังอยู่ในตำแหน่งที่ดีเช่นเดียวกันนะ คุณจะมีโอกาสดีในเรื่องของการเงินค่ะ ทำเงินได้หาเงินได้มีรายได้เพิ่มเข้ามาสำหรับชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่ทำการค้าการขายนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่ทำงานประจำก็ได้ แล้วก็มีการแข่งขันมีการ เขาเรียกว่า แข่งผลงานกันทดสอบผลงานกันอะไรอย่างเงี้ยนะหรือเป็นนักเรียนนักศึกษาอาจจะมีการสอบแข่งขันลักษณะของการแข่งขันถ้ามันมาเกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีเมษในช่วงนี้มันจะมีมุมที่ดีต่อตัวคุณคุณอาจจะชนะคุณอาจจะผ่านเกณฑ์ที่สมัยพูดถึงคนค้าขายเพราะว่าอาจจะมีคู่แข่งเกิดขึ้นเยอะมีคนขายของคล้ายๆกันกับคุณคุณก็จะสามารถเอาตัวรอดในสายงานของคุณได้มันจะมีมุมที่ดีนั่นเองค่ะมีเกณฑ์ชนะว่าอย่างนั้นเถอะนะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะคะอีกประการหนึ่งค่ะดาวพระอังคารได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีแบบนี้นั่นหมายความว่าตัวคุณมีความเข้มแข็งมากในช่วงนี้ต้องขยันนะคะยิ่งขยันมากยิ่งได้มากดาวพระอังคารเป็นดาวตัวแทนของความขยันเป็นดาวตัวแทนของความบู๊ความลุยด้วยเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะอย่าเพิ่งอิดออดงานใดที่เข้ามาอย่าเพิ่งบ่นนะทำเต็มที่นะคะทำมากได้มากขยันมากได้มากอย่างที่สมัยบอกไปมีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับเงินก้อนเข้ามาในช่วงนี้เลยนะคะแต่สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนั่นก็คืออาจจะเป็นเรื่องของรายจ่ายค่ะที่มีมากขึ้นเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นค่าครองชีพนะคะหรือว่าการจ่ายไปกับการลงทุนจ่ายไปกับการเดินทางแบบนี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีอาชีพเดียวไม่ได้นะต้องพยายามหาอาชีพเสริมต้องพยายามหาช่องทางทำเงินเสริมทำเงินเพิ่มแบบนี้จะส่งผลทำให้คุณรวยขึ้นมีเงินมากขึ้นต้อนรับสิ้นปีต้อนรับปีใหม่นี้อย่างแน่นอนค่ะ อีกประการหนึ่งนะคะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นเหมาะกับการเดินทางค่ะอย่างที่บอกไปถ้าใครอยู่ไกลบ้านไกลถิ่นแล้วอันนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยแต่ถ้าใครอยู่ในบ้านอยู่ในจังหวัดของตัวเองอยู่ในอำเภอที่ตัวเองเกิดต้องหมั่นเดินทางนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปท่องเที่ยวการเดินทางเพื่อการทำงานไปธุระปะปังต่างๆนะมันจะเป็นการเปลี่ยนจุดที่คุณอยู่มันก็จะปรับสมดุลของดวงชะตาได้นั่นเองเป็นการแก้เคล็ดแก้ดวงอีกทางหนึ่งนะคะใครที่ทำข้องเกี่ยวกับออนไลน์ข้องเกี่ยวกับโซเชียลหรือว่ามีกิจการงานที่ต้องเจอผู้คนมากขึ้นอันนี้มีมุมที่ดีเกิดขึ้นค่ะการค้าการขายก็จะมีความคึกคักเพิ่มมากยิ่งขึ้นบุตรบริวารนำข่าวดีมาให้บุตรบริวารรอบข้างตัวคุณจะช่วยเหลือเกื้อหนุนดีค่ะและสิ่งที่ชาวลัคนาราศีเมษจะต้องระมัดระวังนั่นก็คือถ้าคุณเป็นพนักงานประจำพนักงานออฟฟิศข้าราชการรัฐวิสาหกิจอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เพ่งเล็งอาจจะมีเพื่อนร่วมงานคอยจับผิดหรืออาจจะมีคู่กรณีคู่คดีความเกิดขึ้นเดินทางไปไหนมาไหนตั้งสติเวลาขับรถให้ดีเพื่อที่จะได้ลดปัญหานั่นเองนะคะคร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยนะคะประกอบกันกับดาวประจำเนื้อประจำตัวของคุณมีความเข้มแข็งแบบนี้ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเฮงรวยปังกันทั่วหน้านะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ